ดีครับน้องๆวันนี้พี่มอก็จะมาแนะนำสัตว์ชนิดหนึ่งที่น้องๆควรรู้จัก หลังเลิกเรียนนะ
อยากเข้าใจจนกันแล้วตัว
เป็นปลาทั่วไปที่น้องๆน่าจะเลี้ยงกันง่าย ชื่อว่าปลาสอด
ใครลงกันให้คักยังตัว
ปลาสอดเป็นปลารูปร่างน่ารักนะครับ มีลักษณะที่ไม่ดุร้าย แต่ว่าถ้ามันขาดอาหารมันอาจจะดุร้ายนะครับ
ไปไหนซุ่มไอ้ก็ขับรถกันแล้ว
ปลาสอด เป็นปลาที่อยู่ร่วมกับปลาชนิดอื่นได้
กันเด้อ ซุ่มไอ้ไปใส่ยา พ่อไปพออาจารย์โตผมอยู่
วิธีการเลี้ยงอย่างง่ายดายคือเริ่มแรกเราจะต้องจัดตู้ให้มัน
ไปจังได นั่งอยู่ซุ่มไอ้เด้อ
จัดตู้ยังไงก็ได้ที่
คอยไปในบ้านตายแล้ว
ไม่ให้มีหินใหญ่นะคะ เพราะว่าถ้ามีหินก้อนใหญ่ๆอ่ะ
บ่ต้องขอดอก
เฉยๆอ่ะไม่เป็นไรหรอก แต่ถ้ามีหินกับก้อนใหญ่ๆกับทรายก้อนใหญ่ๆ
ไผไล่เจ้าไปไสได้ดอก
กับทรายกับหินก้อนใหญ่
แล้วหมอโจรเป็นจังได โรงพยาบาลแล้วครับ
เนี่ยปลาหางนกยูงครับพี่มันกระโดดแต่ดีที่มันไม่กระโดดลงนะพี่มอสใส่ฝาปิด
เศร้าอาละวาดแล้ว แต่ตาบวช บ่เว้าบ่จา นั่งหัวลอยเบิดมือ
ปลาสอดไม่เหมือนปลาหางนกยูงตรงที่ว่าปลาสอดเนี่ย
แล้วหมอโจรคือบ่ให้แน่
ไม่กระโดดนะครับ ปลาหางนกยูงกระโดดน่ากลัวกว่า แต่ปลาที่น่ากระโดดที่น่ากลัวที่สุดคือปลากระแดง ปลากระแดงพี่มอสตายไปตัวหนึ่งแล้วเพราะมันทะเลาะกัน
เจ้าลืมบอกมึง
พี่มอสก็เลยจะบอกน้องๆว่า
มันก็
ปลาสอดเนี่ยเลี้ยงกับปลาอะไรก็ได้
ปัญหา
หนึ่งเลยนะเลี้ยงกับปลาอะไรก็ได้สอง
ฆ่าคนฆ่าเจ้าหน้าที่
ถ้า เราไม่ได้ให้อาหาร
การเจ้า
มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วอ่ะ
ขาปัญญา บ่ได้ฆ่าโจรความเข้มแข็ง
ปลามันจะโกรธใช่ไหมปลา แล้วอีกอย่างหนึ่งคือพี่มอสเนี่ย
บ่การ เด้อตามเข้าไปดอก
ตู้ปลามันสกปรกด้วยรู้ไหมว่าปลาสอดอ่ะ
ลองที่ญาติของโจรลงเจ้าลงมือต่อ
มันคุยหาอาหารยังไงมันจะเอาหัวเนี่ย ไปจูบทรายแล้วถ้ามันไม่ใช่อาหารมันจะคายทิ้ง
ถ้าบ่มีปัญญาที่ เดี๋ยวเป็นโจรผู้นั้นผู้นี้ว่าเป็นสอง
น้ำก็จะขุ่น นะครับ
ตามไปหอดตามไปใส่ร่างกายจิตใจตามทางเพื่อของโจรผู้ก่อเหตุ
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือปลาสอดเนี่ยเป็นปลาที่
เอาความเดือดร้อน ตามไล่ล่ากัน
ถ้าเลี้ยงไว้เป็นฝูงเลี้ยงกี่ตัวก็ได้
เพื่อจะไม่ทำลายโจรก็บ่ได้เกี่ยวข้อง
แต่ว่า ต้องมีตู้ที่เหมาะสม
สรุปแล้ว ก็ว่าจะเป็นความยากและ
ถ้าเรามีปลาสอด20 ตัว
ทำให้โจรขาดสติ
เราก็เอาได้
เสียงโง่
ปลาสอดเนี่ย
สู้คืนกัน
1ตัวต่อ น้ำเนี่ย
ความหูตัวต่อปัจจุบัน
2 ลิตรนะครับ
ก็คงกลางเขา
จริงๆมันจะกี่ตัวต่อน้ำกี่ลิตรก็ได้แหละ แต่คือ1ตู้ถ้าตู้ประมาณ 22 ถึง 24 นิ้วอ่ะ ให้ใช้เลี้ยงปลาสอดได้และเลี้ยงได้มากสุดแค่ 20 ตัว แต่ถ้าอยากมีเลี้ยงตู้ใหญ่อ่ะ อยากมีตู้ที่มันตู้ประมาณนี้แหละ แต่มันสูง อันนั้นอ่ะเลี้ยงได้เป็น ได้มากสุด 50 ตัว
ไอ้ผม3 คน มาสอบปากคำแล้วครับสารวัตร
ดังนั้นเวลาเราจะเลี้ยงปลาสอดเราก็ต้องคิดก่อนนะครับ จัดตู้ให้สวยงาม
โคเคน
ห้ามมีอะไรแหลมๆ แล้วก็
แค่นี้ก็มึง
อีกอย่างหนึ่งคือ
มันแป้งมันสำปะหลัง มึงก็หูแล้ว
งดใช้อย่างเดียวคืองดถ้าวันไหน เราต้องให้อาหารปลาทุกวันนะ ยกเว้นวันไหนที่เราจะไปต่างจังหวัดเนี่ย เราก็ให้ไปนิดนึงก่อนแล้วค่อยพอกลับมาเนี่ย เราต้องให้ไปจำนวนไม่มากถึงแบบไม่ใช่เทแบบว่าไปกี่วัน เอาใส่ไปเยอะอย่างเงี้ยไม่ใช่นะ ถ้าไม่งั้นมันจะสามารถให้ปลาตายได้เพราะว่า ปลาสอด ถ้ามันไม่สกปรกมันไม่เป็นไรหรอกแต่ เราจะต้องดูว่า ต้อง ดูจำนวนน้ำเนี่ยมันสกปรกแค่ไหนอย่างตู้ปลาสอดกับตู้ปลาขาวพี่มอของพี่มอมันเละมากดีที่ตู้ปลากระแดงของพี่มอไม่เละมันก็เละแหละนะ หอยก็เละ ทั้งสี่ตู้ของพี่มอมันเละหมดเลย แต่พี่มอจะขัดนะ แต่พี่มอยังไม่ขัดหรอกเพราะว่าเดี๋ยวปลากระโดดนะ พี่มอก็เลย จะทำสิ่งที่จะบอกน้องๆคือปลาสอดกินอะไรก็อาจจะเป็นคำถามได้ปลาสอดกิน อันนี้นะครับลูกน้ำอัดเม็ดครับ ปลาสอดกินลูกน้ำอัดเม็ดนะครับ หน้าตาเป็นงี้ และอีกอย่างหนึ่งที่ ปลาสอดมันก็กินคือลูกน้ำตัวเป็นๆเลย ลูกน้ำอัดเม็ดน่ะหรือลูกน้ำปลาสอดก็กินได้ทุกอย่างเลยนะที่เป็นลูกน้ำ เดี๋ยวพี่มอเปิดให้ดูนะครับ นี่นะครับคืออาหารที่พี่มอจะให้มันนะครับให้ปลาสอด น้องๆครับ พี่มอจะบอกน้องๆเลยว่าปลาสอดเนี่ย เป็นปลาที่ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ถ้าจะให้นะเขาบอกว่า ให้เปิดไฟด้วยนะครับ ห้ามเปิดไฟไว้ตรงหน้านะครับถ้าจะเปิดไฟฉายเนี่ย ห้ามเปิดไฟไว้ตรงหน้านะเพราะว่าถ้าเราเปิดไฟไว้ตรงหน้าเนี่ย มันสามารถทำให้ปลาแสบตาได้ นะครับ แต่แบบนี้เราทำแบบนี้ ดูสิครับ แต่ถ้าเราปิดไฟมันจะเป็นแบบนี้มันจะไม่ค่อยมีอะไรนะครับ เราก็จะให้อาหารนะครับ น้องๆครับพี่มอกำลังจะปล่อยลูกน้ำไปใส่ในปากปลาแล้วนะครับเพราะว่า ปลามันยังไม่ได้กินข้าวเลย อ่ะน้องๆครับพี่หมอกำลังจะปล่อยแล้วนะ ลูกน้ำใส่ลงไปเลยนะครับ มีลูกน้ำจำนวนมากลงไปในน้ำแล้วนะครับ
อยากจะเห็นหรือว่าอยาก ใจขังเจ้า คืนนี้ เวลา 20:30 น. ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus นะคะ ยาเป่าคอ
มันลอยไปเรื่อยๆเลยครับ
ซีวาซวนผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติแก้แผลด้วยปากเล็ก
ขี้ก็ลอย
แม่บอกว่าเธอเป็นคนน่ารัก แม่ต้องภูมิใจ
นะครับ
วายวายวาย no no
ปลานะครับ
ทำไมยิ้มแบบนั้น
ก็เป็นอย่างนี้เลยครับ ที่ปลานะครับ บ๊ายบายครับ น้องๆครับ